สวัสดีครับ ทวีป ฤทธิธภากร ผมเป็นนักวิชาการอิสระ นักเขียนและนักสะสม สิ่งที่ผมสนใจคือผ้าและสิ่งถักทอในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าจากประเทศพม่านะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติที่ทางพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ให้เกียรติให้ผมมาร่วมในโครงการผ้าผลัดกันชมในโอกาสที่พวกเราทุกคนหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ผ้าที่ผมนำออกมาจากคลังสะสมคราวนี้นะครับ ถ้าไม่ได้บอกอะไรทุกๆท่านเลยเนี่ยก็คงเป็นผ้าไหมพื้นทอสีเกลี้ยงๆธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าผม ลองคลี่ให้ชมแบบนี้ นะครับ เราจะเห็นว่าผ้าผืนนี้มีความพิเศษอยู่ค่อนข้างมากนะครับ ผมเองเมื่อพบผ้าผืนนี้ตอนแรกเนี่ยพบที่พม่านะครับ ก็แปลกใจว่าทำไมเราถึงพบผ้าถุงนะครับ ลักษณะเนี่ยที่พม่า แต่มีลวดลายเป็นลวดลายอย่างไทยนะครับ ผ้าผืนนี้เนี่ยในหน้ากว้างของผ้ามีการทอเป็นกรวยเชิง1ชั้นนะครับ ส่วนด้านล่างของผ้านะครับ ก็จะทอเป็นสังเวียน1ด้านนะครับ ซึ่งลวดลายแบบนี้ เมื่อเห็นเนี่ยก็ทราบทันทีว่าเป็นลวดลายอย่างราชสำนักสยามที่นิยมทอบนผ้ายกนะครับ ผืนนี้เป็นการทอด้วยดิ้นโลหะสีทองนะครับ จุดที่มันทำให้ผมสนใจมากขึ้นก็คือว่าทำไมเราถึงเจอผ้าถุงนะครับ ผืนนี้ที่พม่า นอกจากผ้า ผืนนี้แล้วนะครับ ผมก็ยังเจอผ้าที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ปกติแล้วถ้าเราพบผ้ายกในเมืองไทยที่ใช้ในราชสำนักเนี่ยก็จะมีการทอกรวยเชิงด้านปลายของผ้าทั้งสองด้าน ไม่ว่าจะเป็นกรวยเชิงอาจจะเป็นกรวยเชิง1ชั้นหรือ3ชั้นนะครับ แต่ผ้าเหล่านี้ที่พบนะฮะก็มีกรวยเชิงแค่1ชั้นเท่านั้นนะฮะ ในขณะเดียวกันส่วนของสังเวียนเนี่ยก็มีการทอแค่ด้านเดียวนะครับ ขอบผ้าอีกด้านไม่ได้มีการทอสังเวียนนะครับ อันนี้เป็นอีกผืนหนึ่งนะครับที่ลองเอามาให้ชมกันดูนะครับ ผ้าเหล่านี้เนี่ยผมพบอยู่ประมาณ 3-4 ผืนนะครับ ในช่วงเวลามากกว่า 10 ปีที่สะสมผ้า แล้วก็เริ่มสนใจผ้าและสิ่งทอในพม่านะครับ ผมอยากให้ชมทั้ง 3 ผืนนี้ไปด้วยกันนะครับ นอกจากความน่าสนใจของรูปแบบผ้าแล้วเนี่ยนะครับ สีที่พบอย่างเช่นผืนแรกเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะครับ ผืนที่2เป็นสีแดงนะครับ แดงแบบนี้โบราณของเราเรียกว่าสีลิ้นจี่นะครับ ส่วนผืนที่3ผืนนี้เป็น ผ้าสีส้มอมแดงนะครับ สีแบบนี้คนไทยเรียกว่าสีหมักสุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากลวดลายแล้วเนี่ยสีสันที่พบก็ยังเป็นสีสันที่ต้องกับรสนิยมของสยามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมลองเอาผ้าเหล่านี้มาคลี่ดูก็พบว่า เป็นผ้าที่ไม่ได้ถูกตัดนะครับ เหมือนอย่างที่ผมเรียนว่าสังเวียนเนี่ยมีเหลืออยู่ข้างเดียว แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นขอบผ้าที่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยยิ่งทำให้เรา เข้าใจมากขึ้นว่าการวางลวดลายหรือลักษณะของผ้าที่ทอขึ้นมาแบบนี้เนี่ยน่าจะทอขึ้นมาเนื่องจากมีจุดประสงค์ที่จะให้เอามาเย็บเป็นผ้าถุง ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะที่แปลกนะครับ ผมพบตัวอย่างของผ้าที่พม่านะครับ แต่ว่าแทบจะไม่มีใครศึกษาผ้ากลุ่มนี้เอาไว้เลยที่พม่านะครับ กลับมาพบหลักฐานที่เมืองไทยนะครับ ผมพบภาพถ่ายสตรีบรรดาศักดิ์ท่านหนึ่งถ่ายขึ้นในราวรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ ประมาณปีคริสตศักราช 1910 ถึง 1926 นะครับ ถ้าเทียบกับฝรั่งก็จะเป็นยุคแกสบี้นะครับ สุภาพสตรีในภาพก็คือนุ่งผ้าแบบนี้เลยนะฮะ ทำผมใส่เสื้อแต่งกายนะครับ เป็นแบบพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งผู้หญิงเนี่ย จะนิยมนุ่งผ้าซิ่นแล้วนะครับ เราก็นุ่งโจงกระเบนน้อยลง ยิ่งเป็นผู้หญิงสาวๆที่นำสมัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนุ่งผ้าซิ่นกันหมดนะครับ ก็นุ่งผ้าซิ่นแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเองเนี่ยผมไปพบกับพระรูปของพระนางเธอลักษมีลาวัณนะครับ พระนางเธอลักษมีลาวัณเป็นพระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ พระรูปเนี่ยพระนางเธอประทับยืนนะครับ แล้วก็ทรงฉายเครื่องแต่งพระองค์พระภูษาที่เป็นผ้าซิ่นเนี่ยก็เป็นผ้าในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่จากภาพเนี่ยน่าจะเป็นพระภูษาผ้าซิ่นสีอ่อน เพราะเวลาถ่ายภาพออกมาขาวดำและดูเป็นสีขาวนะครับ ภาพในชุดนี้ยังมีถ่ายอีกหนึ่งองค์ ในภาพนั้นเนี่ยพระองค์ท่านจะประทับอยู่บนพระเก้าอี้นะครับ และล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ก็ประทับยืนอยู่ข้างๆนะครับ มันทำให้ผมแปลกใจว่าเราเจอวัตถุเนี่ยที่พม่า แต่เราเจอหลักฐานการถ่ายภาพอยู่ที่เมืองไทย ก็เป็นจุดที่ยังหาจุดเชื่อมต่อยังไม่ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ ผมไปที่พม่าไปพบผ้าเข้าอีกผืนหนึ่งฮะ ผืนนี้มีสีน้ำเงินนะครับ ผ้าผืนนี้เมื่อผมพบที่พม่าเนี่ย ทำให้ผมนึกไปถึงเครื่องแบบของพระตำรวจหลวงนะครับ เวลามีขบวนเสด็จพระราชดำเนินไปที่ต่างๆเนี่ย ในพระราชพิธีจะมีพระตำรวจหลวงนำหน้าขบวนเสด็จแล้วก็ปิดท้ายขบวนเสด็จนะครับ พระตำรวจหลวงเหล่านี้เนี่ยเครื่องแบบจะนุ่งโจงกระเบนสีน้ำเงิน แล้วที่ขอบของโจงกระเบนบริเวณแถวแถวน่องนะฮะก็จะเห็นเลยว่ามีการยกเป็นลวดลายด้วยดิ้นโลหะเป็นสีทองนะครับ ลักษณะนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ผ้าผืนนี้เมื่อคลี่ออกดูก็จะพบว่าผ้าผืนนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือมีสังเวียน2ด้านนะครับ แล้วก็มีกรวยเชิง1ชั้นนะครับ เมื่อดูที่กรวยเชิงจะเห็นว่าลวดลายเนี่ยมีการทอ ลวดลายตรงนี้เบียดแน่นนะครับ เรื่องสัดส่วนอาจจะเพี้ยนไปแล้ว แต่เห็นปั๊บก็จะทราบว่ามันคือกรวยเชิงเหมือนของไทยนี่แหละนะครับ ลายสังเวียนก็เป็นลายเหมือนของไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดูตรงบริเวณที่เป็น ส่วนจบของสังเวียนนะครับอย่างเนี้ยนะฮะก็จะเห็นเลยว่าลวดลายเหล่านี้เป็นลวดลายไทยทั้งสิ้น นะครับ ผืนนี้ก็ยังเป็นปริศนานะครับผมเองก็ไม่ทราบเลยว่า เป็นการใช้งานเนี่ยต่างอย่างไรกับผ้าที่มีสังเวียนด้านเดียวนะครับแต่ที่ผมพบก็คือมีการเอามาตัดเย็บเป็นผ้าถุง นะครับ สิ่งที่ผมพอจะสันนิษฐานได้ก็คือว่า ราชสำนักสยามนะครับจะมีการ สร้างลวดลายแล้วก็ออกแบบผ้าที่มีลักษณะเฉพาะแล้วก็ส่งไปให้ประเทศอินเดียเนี่ยผลิตแล้วนำเข้ามาใช้นะฮะยกตัวอย่างเหมือนผ้าลายหยางที่เรารู้จักกันดีนะครับผ้ายกที่ทอจากอินเดียมาก็มีลักษณะเดียวกันนะครับแหล่งทอผ้ายกสำคัญที่อินเดียที่ราชสำนักสยามเคยส่งออเดอร์ไปให้ทำเนี่ยมีทั้งที่พาราณสีแล้วก็มีที่กุจราชนะครับในยุคหลังจะเป็นที่กุจราชแต่ว่าในช่วงก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นทอที่พาราณสีเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้พอหลังจากรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมาเนี่ยความนิยมของการใช้ผ้าอินเดียในราชสำนักก็น้อยลงนะครับราชสำนักสยามเรียกได้ว่าหยุดสั่งผ้าอินเดียแล้วในตอนนั้นนะครับเป็นไปได้อย่างยิ่งที่ว่าหลังจากราชสำนักสยามเนี่ยไม่ได้สั่งนะฮะช่างอินเดียทั้งหลายก็ยังมีฝีมือในการทอผ้าแบบนี้อยู่นะครับยังมี pattern มีลวดลายต่างๆที่เคยใช้อยู่นะครับดังนั้นก็ อาจจะเป็นไปได้มากที่ช่างอินเดียเนี่ยก็เอาลวดลายเอา pattern เอาสิ่งที่เคยทอและเรียนรู้ความรู้ต่างๆเนี่ยนะฮะ ลองทอขึ้นมาในลักษณะใหม่นะครับลักษณะที่ไม่ใช่ผ้านุ่งโจงกระเบนยาว 4 เมตรเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ทอให้มีลักษณะที่สั้นขึ้นแล้วก็ทอนลวดลายลงนะครับอย่างผ้าเหล่านี้ที่ผมพบที่ถูกนำมาทำเป็นผ้าถุงเนี่ยผืนหนึ่งอาจจะมีความยาวแค่ประมาณ2หลาถึง2หลาครึ่งนะครับก็น่าจะเป็นการทำซ้ำแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานแล้วก็ความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบว่าผ้าเหล่านี้ถ้าผลิตที่อินเดียจริง มาที่พม่าได้อย่างไรและพบในภาพถ่ายที่สยามได้อย่างไร สยามสั่งตรงจากอินเดียหรือเปล่า หรือพม่าก็สั่งตรงจากอินเดียหรือส่งไปที่พม่าก่อนแล้วค่อยส่งมาที่สยามหรือสยามขายให้กับพม่าอันนี้คือโจทย์ที่ผมเองเนี่ยก็ยังจะต้องศึกษาค้นคว้าต่อไป เมื่อมีคำตอบเหล่านี้แล้วเราก็จะได้ทราบถึงพลวัตถึงบริบททางสังคมทางการใช้งานที่ผ้าเหล่านี้ซึ่งนับเป็นสินค้าราคาแพงนะครับมีส่วนขับเคลื่อนในสมัยโบราณนะครับสมัยก่อนเองเนี่ยในช่วงเวลานั้นนะฮะในช่วงเวลารัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย พม่าเองโดยเฉพาะนครย่างกุ้งนะครับก็เป็น ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่เจริญมากนะครับ สินค้าฟุ่มเฟือยสินค้าหรูหราต่างๆ หรือการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ย แทบจะมีความเจริญเทียบเท่ากับที่ยุโรปนะครับ ในขณะเดียวกันที่เมืองไทยก็เจริญมากแล้ว แล้วก็ยังมีเส้นทางการค้าที่เกี่ยวเนื่องกันมาในอาณานิคมอังกฤษ ตั้งแต่อินเดียมาจนถึงศรีลังกา พม่านะครับ ลงไปจนถึงสิงคโปร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่เราจะเห็นสินค้ามีราคาเหล่านี้เคลื่อนที่กระจายกันไปตามเมืองต่างๆนะครับณจนมาถึงปัจจุบันที่เรามาพบหลักฐานเหล่านี้ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมขอบพระคุณมากครับ